มื้อนี้แอดพาท่านผู้ชมนะคะ มาฟังความฝันของคุณพ่อเพิ่มเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีฝันดีพี่น้อง ก็เลยอยากเล่าสู่พี่สู่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ รับชมในคลิปวิดีโอนำกันเลยค่ะ
ตัวไปก่อนออกพรรษาว่าซั่น
ครับ
อันงวดนี้คุณพ่อฝันอยู่บ่ค่ะหนูมาที่หลังแหม หนูมาเมื่อกี้
เพิ่นมาแล้ว
เพิ่นมาแล้ว อันผู้ใดมาค่ะ ปู่ย่า
บ่อันซุ่มเพิ่นมาเอานี่ล่ะมื้อนี้วันน้องแรงได้บอกเพิ่นฟังกับ
โอ้ ค่ะ
ครับ
เพิ่นนี่ล่ะ
ค่ะ
ปลาบึงใหญ่นอนสะดุ้งนี่แหละ
อันพ่อฝันแล้วบ่พ่อนั่น
แล้วค้อนคาเอา
ฮะ
มันถือกระดุ้งยกขึ้นบ่ได้ปลาบึกใหญ่
โอ้ ปลาดุกใหญ่
ก็พันไว้รถเก๋งคันใหม่
ปลาบึก ปลาบึกมันปลาดุก
ปลาบึก
ปลาบึกปลาบึก
ปลาบึกบ่
พันว่าได้รถเก๋งคันใหม่
โอ้ ค่ะ
คันที่สีส้ม
อืม
รถนั่น
ค่ะพ่อ
คันเก่าบ่เอาเลยคันสีแดงมันเก่าแล้วเพิ่นว่าเอาคันใหม่ซะเพิ่นว่า
คันสีแดงบ่เอา
เพิ่นก็เลยว่าเบิ่งดูอันเลข ที่มันนี่เลขป้ายมันนี่เด็ดทะเบียน อันละป้ายทะเบียนก็เลขเก่ามันล่ะมีเลขใหม่ก็มีเลขเก่าก็มีเพิ่นว่า
ค่ะ ป้ายทะเบียนเลขเก่าก็มีเลขใหม่ก็มี
เรียกรถไผก็เลยถามมารถลูกสาวเจ้ารถอีนางเต้นี่แหละว่าซั่น
ทะเบียนอีหยังอะพ่อ
มันสิออกรถใหม่ว่าซั่น
ทะเบียนหยังพ่อ
ฮะ
ทะเบียนรถหยัง
มันบ่ทันได้ทะเบียนแล้ว รถฝันได้รถก็ยังว่า
เอาบ่ โอ้ฝันได้รถ
ฝันว่าเพิ่นออกรถให้
ค่ะ
ฝันว่าออกรถสีส้มสีแดงอันสีส้ม
สีส้มสีแดง
รถซ้ำนี่ล่ะสีส้ม
ค่ะ
ห่วยบ่เคยฝันจักเทื่อเลยว่า
บ่เคยฝันได้รถจักเทื่อแม่นบ่พ่อ
ว่าแล้วธรรมดานี่แหละ
ค่ะ บัดนี้เฮาบ่ฮู้เนาะเพราะว่ารถบ่ทันได้ป้ายเนาะ
บ้านนี้ผู้เจ้าของรถสิไปสตาร์ทรถผู้ที่ขับรถนี่ล่ะ
บุญ ค่ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ฮู้เลขอีหยังติพ่อ
ได้ถามว่าอย่างเดียวบ่มีหยังมีเลขที่บ้าน เลขที่บ้านอยู่หั่นก็มีบ่อื่นเขาก็บอกเลยว่าบ่มีหยังมีแต่เลข74นั่นแหละ
มีแต่เลขที่บ้าน
เลข74เลขที่บ้าน
อ๋อเลขที่บ้านก็74บ่ค่ะ
7 3 7 2 ตัว
72ตัว
โอ้แปลกละหันว่า
ค่ะ
ก็พันว่าได้ปลามึงไงนี่ล่ะ
อื
นี่ล่ะไอ้นั่นล่ะ
ม
ไอ้นั่นล่ะ ก็บ่มีหยังดอก เท่านั้นล่ะ
โอ้ก็ได้แต่
เขาก็เจ้าก็เมื่อแล้วเพิ่นดูดวงน้ำเพิ่นมีดูดวงเพิ่นใส่ ขันค่าย100บ่พอเบิ่งให้เพิ่นว่ามันผิดอย่างนะ ไปสาบานแล้วต่ออัน ผู้รอทำแล้วบัด ก็สิกลับมาหาบ่กลับบ่ซั่น
ค่ะ
ผู้แก่บ่นั่นอยู่บ่
อยู่ผู้แก่บ่พ่อ
ผู้แก่บ่อันว่าอันอยู่อันพระอัน
แมน แมนอยู่
ผู้แก่มหาชัยนี่บ่ยัง
แมนกับบ้านหนูนี่แหล้ว
อยู่มหาชัยบ่
แมนค่ะบ้านหนูเลยได้ผู้แก่หัน
อันวันทางคอยดง
ค่ะ แม่นบ้านหนูเลยผู้แก็บ
วัดป่าวัดเก่า
แม่น
วัดประชาด้วย
ที่หนูอยู่หันล่ะนะแม่
แล้วพ่อก็จะ
<laughs> พ่อเคยไปอยู่บ่แม่นบ่
พ่อก็เรียกว่า อันพระ วัดพุทธแสบกับมันจะบนลงทางมหาชัย
ถูกต้องพ่อ
ลงไปหาบ้านโคกวงอยู่แล้วสนุก
พ่อเว้าถูกคัก บ้านหนูอยู่หันล่ะ
ก็ลือกันตัว
ฮะ
ก็ถืออะไรฮะ
ก็บ้านหนูล่ะ
บ่ได้ไปเด้พอบ่ได้ไปเด้
<laughs> พ่อคือฮู้จัก
บ่ไป มันเกี่ยวกันโลด บ่ได้ไป
มันเป็นจังไดพ่อ
มันแปลนั่นล่ะพอเล่นถามว่าเขาไปหันมาว่าท่าน
ค่ะ
อยู่หันมดหลานของเก่าๆก็ได้ขึ้นมา
ค่ะ
อยู่หันมด มันเป็นวัดป่าเป็นปราสาทเป็นเนมเป็นหยังคนละ
แม่นค่ะ
ล่ะอยู่หันละว่า
เมื่อวานก่อนนั่นเขาเจ้ามีตะเคียนมาใหม่เลขเขาสามตัวพุ่นเด้พ่อ เขาสามตัวเขาทั้งสามห้าน้อยเลยสามตัวตรงสามตัวโตดเขาสองสุดสามสุดแหม
เฮ้ย
แต่ว่าลูกบ่ได้ซื้อเอ็ดไทยให้เขาเบิ่งซื้อ
ไปหันบ่ไปพันหันบ่
แม่ตะเคียนเพิ่งอันเพิ่นเซิ้นมาเมื่อวานนี้
เนี่ยจะเขียน
จ้า
เพิ่นกำมาแล้วเพิ่นว่าจะมาเอาพรรษานี่
อีพ่ออันงวดนี้อีพ่อฝันว่าจังไดเนี่ย
เขาก็ฟันนี่แล้วฟันว่าเพิ่นเอารถให้นี่แหละ
ฝันว่ามีคนเอารถให้
หากแม่ยิ่ง
อ๋อผู้หญิงค่ะ
อันผู้ขับนี่ก็ผู้ยิ่งลูกสาวพ่อนี่ละใส่ชุดสีส้มคือกัน
ผู้ขับนี่คือลูกสาวลูกสาวอายุเท่าใดพ่อ
ลูกสาวก็30ตัวแล้วล่ะ เท่าไรเนาะหรืออัน ที่ อายุแม่มึงเท่าไรก็ ลืมพอจับ
เด็กน้อยเขาเจ้าบ่จัก
พ่อก็ลืมเหมือนกัน
อ๋อประมาณ30กว่าติพ่อ
บ้านเขา40 50ดอก
ค่ะ
ไก่ไปคนละ
อืม
คนน้อยคือ พ่อเลยว่าบ่พันว่ามึงเลยรถคันสีส้มงามๆเนี่ยพันว่า
ค่ะ
ละค่อยสิมีโชคพันว่า
อืม
ค่อยสิมีโชคในตัวนั้นพันว่า
อืม บ้านเลขที่74บ่พ่อ
อันลูกที่พ่อก็74นั่นละ
อืม
อันละ
แสดงไว้พ่อฝันเกี่ยวกับรถฝันว่าสิได้รถสี
อันปลาดูก็ว่า 65 67 65 67
ฮะ อายุพ่อบ่
พันนี้เรียกสะดุ้งวะ สะดุ้งไงตกลูก11 ศอก อันยกปลาหมึกบ่ขึ้น น้ำห่วยน้ำน้ำ น้ำล้น
ฝันเห็นสะดุ้ง
มันถือ อันนี้ขึ้น
อ๋อฝันเห็นอันสะดุ้งอีกได้ยกปลาอีก
มันขาบ่ได้มันอุ้มบ่มีมองอย่าง
ปลาตัวใหญ่
เลยไปหาค้อนมาตีเอามันตายจังเดียว
อ๋อ ค่ะ
มันทำนี้ตีเอามันตายอย่างแรกวันนี้จังเดียวน่ะ
อันปลาอยู่ในสะดุ้งนะมันตัวใหญ่หลาย
ปลาบึกเขาเอิ่นว่า
โอ้ปลาบึก
บักหนังก็บอกว่าเขาว่ากินแสบๆ
ปลาบึกอยู่ในสะดุ้งมันก็แซ่บแล้วปลาบึกอีพ่อ
นั่นละนั่นละนั่นละ หมอมันตัวน้อยนี่บ่มันยังสิเด้นี่น้อย พอจนว่า
พ่อฝัน
วันปลาผาอะไรไง
อืม
ไอ้ครับหนังแดงจุงคืนอยู่
ค่ะ ค่ะ
หนัง มันก็เดี๋ยวบางของเฮาเบิ่งมันนอนน้ำสะดุ้ง
อืม
อันพ่อยกที่ลุงพ่อเลี้ยวไปพ่อไปหาก่อน มันก็เลี้ยวเบิ่งคนอยู่จังซี่
ค่ะ
เลี้ยวเบิ่งอยู่จังซี่
โอ้
ไปหาก่อนมันตี
โอ้หาก่อนมาตี
หากบ่กัดบ่นี่ผู้ใด บอกว่าบ่ตีก็จังมันตาย
ตายบ่บัดนี้ตีตายบ่บัดนี้
ฮะ
ตายบ่
จะตายหรือบ่ตายตายดอก
ได้จับใส่ของใส่หยังบ่ค่ะ
มันก็ค้อนก็ซ้ำนี่มันสิตายอีหยังย่อน
โอ
มันบ่มีแนวใส่
้ ก็คือตีอยู่หักบ่รู้ว่าตายบ่แล้วก็บ่ได้ใส่ของใส่หยังบ่
ฮะ บ่ตายดอก
บ่ตายแล้วก็บ่ได้ใส่ของได้จับบ่ค่ะได้จับบ่
แต่จับได้บายอยู่แล้ว
จับจากมืออีพ่อ
เป็นอ้วรั่วจะอุ้มเอาวงเสียมันละอุ้มบ่ได้
อุ้ม อุ้มพร้อมโอบพร้อม
มันอุ้มบ่ขึ้น
มันตัวใหญ่โพด
มันตัวใหญ่คือว่าป้ลาคอใหญ่อันหัวมันงอดแล้วนี่
โอ โอ้แสดงว่าอีพ่อฝัน
มันเลี้ยงเงาบางเมาเฮ้ยมาสัวคักสัวเนี่ยเฮ้ยมีมาวัน
สรุปแล้วคือบ่ได้ปลาซ้ำมันตัวใหญ่โพด
โอ้
มันก็อยู่ในกระดุงหั่นล่ะ
ยเงาบางเมา ได้ยามใดผู้ใดก็ไปกองมันได้เงาบางเดียวมันเป็นอีหยังต้นบางเมาคิดว่า
อ๋อ
ปัดออกมามันเลยมาออกจังซั่นอีหลี
ค่ะ
นาย
บัดนี้อีพ่อตีความตีเลขความฝันอัน โชคลาภให้นะคืออันความฝันว่าลูกสาวอันซื้อรถให้ลูกสาวนี่ตีความฝันเป็นบ้านเลขที่
บ่แม่นพอเลยซื้อ
74บ่พ่อ
บ่แม่นพอเลยซื้อเด้ มีแม่ยิ่งมาซื้อให้
อ๋อผู้หญิงซื้อให้
เป็นเทพมา
อ๋อ
ซื้อให้ เอาเปลี่ยนขั้นซะบาทเพิ่นว่าเอาสี
ค่ะ
แดงนี่ออกนี่เอาอีสมมาแทนเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ
เอาก็มาพี่เป็นหยัง
ค่ะ
เอาอีกดอกอีอยู่
โอ้ยมันได้อยู่
ไอ้หัว
ค่ะ
ก็เลยว่าพ่อก็เลยบอกว่าเอาจังไดกันจังไดกันพ่อก็เลยว่า โอ้ย
ค่ะ
บ่เฮ็ดจังไดแล้วเขาก็เลยว่า อัน มันเปลี่ยนขั้นเดี๋ยวมันโดนแล้วมันอยู่น้ำมันโดนแล้วคนว่า
อืม ค่ะ
แล้วมันสิได้ เด็กมันนี่นอนฝันเกี่ยวเด็กก็บ่จักแล้ว
ค่ะ ค่ะพ่อ
เขาบ่ได้ถามมัน
อืม
ยืนมากกันนี้ไปหาไปหน้าไผมัน
ค่ะ
แต่พ่อนั่นฝันอย่างสั้น
บัดนี้ สรุปแล้วความฝันสองอย่างอันนี้ความฝันตัวแรกเกี่ยวกับรถนี่ตีเป็นเลขที่บ้าน74บอก บัดนี้ความฝันเกี่ยวกับป่าที่ว่าป่าอยู่ในสะดุ้งมันตัวใหญ่เป็นป่าบึกนี่
เดี๋ยว75 76
ได้ตีพร้อมได้ตีพร้อมแต่ว่าบ่รู้ว่าตายบ่
บ่ตายโอ้ย
บ่ตาย
มันเป็นปลาแสนรู้ว่าเบิ่ง
ปลาเซโล
มันแล้วเบิ่งเมาคือตาเต่านี่เนาะ
เอาตีเป็นตัวใดบัดนี้พอ
เอาบ่กัดบ่แห้งไปเนาะ
อีพ่อตีตัวเลขบ่นี่
เพราะว่าเจ็ดนี่แหละว่าพอว่า75 76นี่
โอ้อันฝันอันปลาบึกอยู่ในสะดุ้งนี่75
ก็คือว่า
76บ่พ่อ
ปลาสะดุ้งมันเป็นเจ็ด
อ๋อ
ก็ขี้ก็เอาใส่เลขที่บ้านนั่นนี่
ค่ะพ่อ
เลขที่อันท้าสะดุ้งก็เป็นสี่เนาะ
ค่ะ
ก็ใส่เลขอันนี้
มันสิเป็นอันนี้แล้วเนาะพ่อเนาะ
อันละ
ก็สิเป็น74 75 76
อันละ นั่นล่ะเป็นอย่างนั้นล่ะ
โอ้อัน
คิดวางฉันตีอยู่นี่
นี้เป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่มนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮานั่นมาขอโชคลาภเพิ่นเล่าความฝันให้ฟังก็สิเกี่ยวกับเลขที่บ้านแล้วก็เกี่ยวกับตัวเลขกับปลาบึกกับสะดุ้ง
นั่นล่ะไปเอาเบิ่ง ชุดก็ชุดสีส้ม
ค่ะ
แขนกับพวกนี้แล้วก็ใส่สิ้นพื้นก็ยังวะ แต่งตัวแบบอันแม่บ้านฮะสีวัฒนธรรมมันนะ
อ๋อเป็นประเพณีวัฒนธรรมใส่สุดงาม
สิขี่ สิขี่รถใหม่สิเขานั่งรถใหม่
ได้ขี่รถใหม่ ค่ะ
ชุดเป็นสั้นล่ะ
โอ้
ชุดคือเผาผู้ใดเขาเจ้าใส่
สุ ดอันผู้ไทย
งาม
สุดผู้ไทยกะสิมวยผมใส่เสื้อเป็นแคบเป็นหยังสิบอกพ่อ
หากไม่สีสมมด แซ่บคือกัน้
โอ สุดผู้ไทยเนาะค่ะเนาะ
อันละ หักสมหลาย
แต่ว่าสีส้มหลาย
สมหลายก็ดำ
โอ้
งามมันบ่มีแต่ มันหมดพุงก็หมดหมู่เขานั่นล่ะ
ค่ะ
งาม
เอาพี่น้องคะฝากไว้เป็นแนวทางนะคะท่านผู้ชม
พ่อก็เลยว่าโอ้มันจะเป็นเรื่องที่สือเลขบ่ก็เลยฝันสั่น
เป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่มเด้อพี่น้องได้เอาตัวเลขให้เบิ่งนะคะเด้อ
อะไร อะไร
คุณพ่อเพิ่นฝันแต่ว่าเฮาเป็นผู้แสวงหาโชคลาภก็เอาความฝันของคุณพ่อ
เอาเบิ่งด้วยเฮ็ดเบิ่งรถ
ไปตีเป็นแนวทาง
อะไรนี่ก็ตีอีกก็ได้
คุณพ่อเพิ่นกับบ่หวงดอกพี่น้องนะคะเว้าสู่ฟังตลอด
บ่ตีเบิ่งรถ ตีเบิ่ง
กันคันผู้ใดอยากตีก็ลองตีเบิ่งเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่า75 76เพราะว่า76
อ๋อคุณพ่อว่า
กับ 74นะ
74 75 76เน้นตัวใดพอ
เพราะว่า 74กับ76
พ่อมักตัวใดหลายที่สุด
อัน76กับ74ซ้ำกัน
อ๋อ76 74เสมอกัน
แต่ว่ากันสามตัวก็ มันก็ว่ากันไปอันแบบนึงเนาะ
ค่ะ
เอาก็แบ่งตัวสามตัวก็มีสองตัวก็มี
เอาพี่น้องกระเบิ้งไว้เป็นแนวทาง
คนขับรถคนก็ว่ามักน้ำกัน
ตัวใดเพิ่นมักพ่อโอ้
76 76
ค่ะพี่น้องมักน้ำคุณพ่อบ่หรือว่าคุณ
เอาละคนไปคนเอา
ท่านผู้ชมสิตีเป็นตัวใดก็คอมเมนต์มาเบิ่งนะพ่อเนาะ
อันนั้นลองเบิ่ง
แอดมินก็นำเสนอให้พี่น้องเขามาฟัง
พอเบิ่งพอนั่งเบิ่งมันสำคัญอยู่พอนั่งเบิ่งมือนี่เด้
ให้ใส่สติ ค่ะ
ซุ่มสิว่าสิไปรถน้ำบ่ไปรถน้ำเพิ่น
ค่ะ
พอนั่งเบิ่งบางใบคำๆ
ค่ะ
มันเป็นข้างเส้นมันมามันไปซะ ไปที่นั่นตกบ้าน
อีพ่อเบิ่งหม้อ
ทางไงเส้นน่ะเส้นยางน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ไปกับเขาวันเดียวบ้านออกจานก็เลยท่วมไปเลย
ค่ะ
ตัวนี้มันก็เข้าบ้านโคกกว้าง
ค่ะ
ตัวนี้มันก็อยู่บ้านเจ้า
ค่ะ
แต่ตัวมู่มันวัดป่าวัดที่พอเบิ่งมันอยู่กลาง มันก็มีท่าขึ้นไปวัดอยู่
แมน แมนค่ะ
มันเป็นท่าเกย
มีทาหมองนั่นมันจะเป็นเมมพอดี หมองทาน่ะเป็นเมม
เป็นเมมพอดีล่ะ
หนูก็ได้เอาเก้าอี้ไปถวายอยู่
อันหาเดี๋ยวบางทางบ้านมือเจ้ามันก็เลี้ยวขึ้นอยู่ชั้นแล้ว
ค่ะ
อ้าวมันมีวัดอยู่ตัวนี่ว่ะ
แมนค่ะพ่อ
วันคนชุ่มร่มหลายดอกค่ะมันเป็นอุ้มใหม่อุ้มยังนะเนี่ย
ค่ะ
อยู่
ค่ะ
ภาคโรงเรียนนะ
ค่ะ
ภาคโรงเรียนลงมาคอยบ้านเจ้านี่ล่ะ
นะคะเป็นความฝันของคุณพ่อเพิ่มมาจะได้ก็มาขอโชคลาภกับคุณพ่อก็ให้เป็นแนวทางเบิงเพื่อพี่น้องมีโชคมีลาภกับคุณพ่อเพิ่มเว้าสู่กันฟังอีพ่อว่า
นั่นละ นั่นละ พ่อก็บ่จักว่ามัน ก็เว้าสู่กันฟัง
แต่ว่าตัวเลขก็เป็นแนวทาง 74 75 76 นะคะท่านผู้ชม
ผู้ ตีแม่นก็ตีเอาได้แห้งดี
ค่ะพ่อ
มันได้ผู้ตีแม่นแห้งดีซั่นดอก
ค่ะผู้ใดตีแม่นก็ตีเอาโลดเด้อพี่น้องค่ะเนาะพ่อเนาะ
บ่แพงดอก
บ่แพงค่ะพี่น้องเอาโซกๆมันหมานสุกูสุขคนนะคะ
นั่นล่ะ
สวัสดีค่ะ